สวัสดีครับ นี่คือเซฟิโล เอ สามสอง ครับ สีดำ เครื่อง วี หก สองพัน ซีซี นี่สิเครื่องหกสูบหกสูบครับ สองพัน ซีซี เครื่องเบนซิน เครื่องเบนซิน สภาพโดยทั่วไปอะ ตามที่เห็นครับ ถือว่าโอเคครับ ใช้ได้ สภาพสี สีทั่วไปถือว่าราคาอย่างเงี้ยถือว่าโอเค เราไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย ถือว่าใช้ได้เลยครับ สวยสวย เครื่องเกียร์ ระบบเกียร์ เครื่อง ช่วงล่าง แอร์ แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าอะไรทำงานทุกอย่าง สภาพภายในถือว่า โอเค ตามภาพที่เห็นนะครับ อันนี้ผมถ่ายทำด้วย ด้วยโทรศัพท์ ให้ซัมซุงระบบ ราคาหลักพันนะให้ลูกชายถ่ายให้ด้วย ไม่ได้ว่าเติมแต่งสีอะไรนั่นแหละ คือภาพตามจริงอะภาพตามจริงอะนั่นแหละคือว่า โอ้สุดยอด ถือว่าใช้ได้ครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรครับเติมมันอย่างเดียว เติมมันอย่างเดียววิ่งได้เก้าหนึ่งเก้าห้าได้หมดเลย ไม่ต้องทำอะไร ก็คือว่า คือพร้อมใช้งานนะฮะพร้อมใช้งาน ไอ้พูดถึงเซฟิโลนี่เราอย่าไป แหมราคาหลักหมื่นแล้วเราไปต้องไม่ต้องไปอะไรมากมายเซฟิโลเนี่ยคุณภาพเขาเขาก็โอเคอยู่แล้ว ใครก็รู้จักเซฟิโล ยุคเก้าสิบโอ้โหใครไม่รู้จักก็ถือว่าโอ้ไม่ใช่แล้วนะ มันเหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรเบนซ์ญี่ปุ่นเบนซ์ญี่ปุ่น เซฟิโล เบนซ์ญี่ปุ่น เป็นรถเกรดผู้บริหารเกรดผู้บริหารราคาอย่างเงี้ยโอ้โหถือว่า ใช้ได้แล้วคันนี้นะครับก็คือว่าเขาไม่ได้แต่งแบบวัยรุ่นไม่แต่งแบบแบบ ทั่วไปที่ว่าจริงเอาแบบเดิมๆอะดูล้อแม็กดูสีดูสภาพทรงทั่วทั่วไปนะ โอ้ ถือว่าใช้ได้เลยรถครอบครัวรถรถ คนคนระดับวัยเกษียณนะใช้ได้วัยรุ่นก็ใช้ได้เงี้ย แต่วัยเกษียณจะเหมาะมาก ว่าเราไม่ได้แต่งให้ว่ามันเป็นของวัยรุ่นของอะไรนะพวกแม็กพวกสีพวกอะไรสภาพทั่วไปถือว่า เดิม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 ของนั้นนะก็ใช้ได้ครับคุณภาพเขาโอ้โหสุดยอดแล้วเราไม่ต้องไปไปต้องไปพูดถึงแล้วว่าคุณภาพเขาอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้นั่นโอ้โหเขาเขาคุณภาพเขามีในตัวแล้วเซฟิโลถ้าใครชอบไปก็ถือว่านี่แหละ พวกเครื่องยนต์พวก อย่างลูกสูบ ก้านสูบอะไรพวกที่เป็นโลหะเนี่ยเขาแข็งแกร่งเขาแข็งแกร่งเขาแข็งแรงอยู่แล้ว ก็มีพวกอิเล็กทรอนิกส์นะ ในส่วนอิเล็กทรอนิกส์ก็แหมก็ต้องเข้าใจนะ ใช้มายี่สิบปีมันก็มีมีบ้างมีเสื่อมมีอะไรบ้างแต่มันก็ มันก็ไม่ได้เป็นทุกตัวนะมันก็แก้ได้มันก็แก้แก้ไขได้นะ อะไรมี ไม่ต้องกลัวครับเชียงกงมี พวก ระเบิดอะไรขายมีเยอะแยะเลยซื้อรถมาเพื่อระเบิดอะไรขายเนี่ย หาซื้อได้ง่ายรัชได้อย่างนี้เลยครับไม่ต้องกลัวเรื่อง เรื่องเรื่องลูกสูบเรื่องไอ้พวกอะไรนะพวกอะไรพวกเซ็นเซอร์พวกอะไรมีมีมีขายอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับ อะไรโอ้เยอะ เรื่องกินน้ำมันเรื่องอะไรอย่าไปเชื่อว่าที่ว่าโอ้โหกินแบบกระจายเลยผมเชื่อผมเลย เฮียโกใช้มาหลายคันแล้วเซฟิโลทุกวันนี้ก็ใช้เซฟิโล เรื่องน้ำมันหยุดเลย กินกินน้ำมันเพราะเราไม่ได้ใช้แก๊ส แต่ว่าไม่ได้กินมันน่าเกลียดไงครับกินแบบธรรมดาธรรมดามันก็กินทั่วไปแล้ว ก็เออไม่ต้องกลัวไอ้คันนี้เราขายแค่สี่หมื่นเก้านะครับขายแค่สี่หมื่นเก้า สี่หมื่นเก้านะครับ โอ้ละลดราคาหลักหมื่นคุณภาพอย่างนี้รถเกรดผู้บริหาร ไม่ต้องไปดูอะไร รถใช้ได้วิ่งได้ทุกอย่างใช้ได้คันนี้เหมือนกัน แอร์เย็นช่วงล่างดีเครื่องดีเกียร์ดี สภาพภายในห้องโดยสาร โอเค สี่หมื่นเก้า ถือว่าสุดยอด โทรหาเฮียโกนะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก เก้า เจ็ด หก หก ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก เก้า เจ็ด หก หก แค่สี่หมื่นเก้า ถ้าไปต่อดูที่หน้างานนะคุยกันเข้าใจอาจจะต่อรองได้นิดหน่อยนะ ลำลูกกาคลองสองครับไปได้เลยที่ลำลูกกาคลองสองไปได้ตลอด เราไม่ใช่เต็นท์นะ เป็นบ้านเป็นบ้านไปได้ตลอดโทรไปก่อนนะโทรไปก่อน สี่ทุ่มห้าทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มได้ถ้าท่านจะไปดูเราอยู่ เดี๋ยวตื่นขึ้นมา พาไปดู <laughs> ลำลูกกาคลองสองครับศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก เก้า เจ็ด หก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเฮียโกมี อะไรดีๆมา จะมานี่ให้ตลอดนะ คัดคุณภาพครับของดีๆมาขายราคาไม่แพง มีสองคันนะเซฟิโลมีสองคันถ้าไปที่หน้างานเดี๋ยวจะได้ ได้ดูอีกคัน มีเนี่ยนี่นะมีแถมอีกคันหนึ่งด้วย ฮอนด้าซิตี้มีฮอนด้าซิตี้ก็มีคันหนึ่งราคาก็ไม่แพงนะไปดูที่หน้างาน จะได้เจอได้เจอ ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เฮียโกยูสคา ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก เก้า เจ็ด หก หก ครับ ครับสวัสดีครับ